สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ
ผมชื่อชานนท์ครับ
สวัสดีค่ะ ปีใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ
ชานนท์หรือพี่จองนะคะ
ไม่ใช่พี่จงครับใช่ใช่ชานนท์ก็คือชานนท์มีแต่ชานนท์คนเดียวมีแต่ชานนท์คนเดียว
ไม่ใช่พี่จองนะ โอเค <laughs> ชานนท์ก็คือชานนท์ โอ้โหนะคะ พลังตีพ่อตีแม่ <laughs> ไปเลยค่ะคุณชาจะเรียกพี่จองอย่างเดียวเลยเหมือนมากทุกคน
ครับ
เหมือนพี่จองเหมือนไหม ใครบอกว่าเหมือนนะ คอมเมนต์มาหน่อย
ก็ อาจจะเพราะว่าไวยากรณ์ที่เราใช้นะ มันเหมือนไวยากรณ์ที่คนไทยใช้ ก็เลยบางทีทำให้ทุกคนฟังไม่เข้าใจครับ ฟังไม่รู้เรื่อง แต่ว่า
ฟังไม่เข้าใจเลย
ผมจะพยายามอธิบายให้ถูกต้องนะคะ โดยที่ผมใช้ภาษาไทย
โอเค เดี๋ยวปีใหม่รับบทเป็นจูดี้ค่ะ นะคะจะช่วยแปลจากพี่ตอง
โอเคเป็นผู้ช่วยเป็นผู้ช่วย
โอเคเป็นผู้ช่วยแปลอีกรอบหนึ่ง
เป็นครูที่แก้ไขความผิดครับ
แก้ไข
โอเค แก้ไข
อย่าแก้ไข
แก้ความผิดครับ โอเค
โอเค
อ่ะ โอเค มาดูครับ อันนี้เป็นเครื่องจักรที่เป็นยี่สิบตันนะคะ มันเป็นรุ่นสองพันห้านะคะ ซึ่งถ้าตามที่ลูกค้าเห็นนะคะ เอ่อ เครื่องจักรส่วนใหญ่นะ เท่าที่ผม เท่าที่เราเห็นนะ มันก็เป็นสีเหลืองหมดใช่ไหม แต่ว่าของเราอะเป็นสีเขียวนะคะ เขียวอะไร เขียวสว่างค่ะ มันเรียกว่าเขียวสว่าง
สีเขียว
สีเขียวใช่
อันนี้เขาเรียกว่าสีเขียวเลมอน
เลมอนใช่
ย่าเขียวมะนาว
เขียวมะนาวค่ะ เขียวมะนาว
ใช่
มันก็สวยมากนะคะ แล้วก็มีเอกลักษณ์ของตัวเองด้วย
พูดชัดๆนะสวย
สวย
สวยคุณพูดไม่ชัดไม่ได้นะ
สวยมาก
ใช่โอเค
สวย โอเค โอเค เดี๋ยวปีใหม่ก็เป็นคนสวย
โอเคสวยฮะ
โอเค
ไม่สวย
สวยสวย
โอเค
โอเค อีกอย่างหนึ่งก็คือเครื่องที่เราใช้นะมันมียี่ห้อญี่ปุ่นอิซูซูนะคะ ซึ่งใช้งานมันจะคงที่มาสมาเสถียร มีเสถียรภาพ
อ่า
มีเสถียรภาพ
อ่ามีเสถียรภาพนะทุกคน เดี๋ยวพี่ใหม่จะรับบทเป็นล่ามท่านหนึ่ง โอเคไปต่อค่ะ
โอเค
ชานนท์
ครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือหัวเก๋งนะคะ ที่อยู่ในหัวเก๋งเราก็มีหน้าจอที่มี L L แอล อี ดี
แอล อี ดี
แอล อี ดี ครับ ที่เป็น
yeah
แอล อี ดี
yeah
แล้วก็เวลาที่มือถือนะคะ เราก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ทางรีโมทสั่งการนะครับ
อ๋อ โอเคค่ะ เดี๋ยวแปลให้คร่าวๆค่ะ เราสามารถใช้แอปพลิเคชันบนมือถือสั่งการได้ด้วยนะคะ ที่หัวเก๋งตรงนี้ อ่าเข้าใจง่าย
ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวสุดท้ายก็คือ track ของเราราคา track ของเราราคา มันก็เป็นแปดร้อยมิลลิเมตร
ๆ อ่า
แปดร้อยมิลลิเมตรนะคะโอเค
ค่ะ
อันนี้เป็นการแนะนำคร่าวๆนะคะ แล้วถ้าพูดถึงบริการนะคะ ซึ่งตอนนี้ที่ประเทศไทยเรามีสวนประมาณเจ็ดที่อยู่ในทั่วประเทศเลย มีภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ แล้วกรุงเทพนะคะ สำนักงานใหญ่ของเราอยู่ที่บางนาเลยครับ
อ๋อ
เดี๋ยวใช่ ในอนาคตนะคะ เราก็จะเปิดสวนต่อต่อไปนะคะ
อือฮึ
ลายตะวันตกเราก็อาจจะเปิดที่นครปฐม
เดี๋ยวขอแก้ก่อนค่ะ
เลยนะคะ
เมื่อกี้เขาบอกเปิดสวนไม่ใช่เปิดสวนนะเปิดส่วนเปิดศูนย์ต่อต่อไปนะคะศูนย์ใหญ่อยู่ที่บางนาไม่ใช่สวนนะ
ครับ เปิดศูนย์ เปิดศูนย์เปิดศูนย์ เปิดศูนย์ต่อต่อไป
ใครจะไปวิ่งไม่ได้เด้อ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็อยู่ที่บางนาครับ อยู่ที่บางนาสำนักงานใหญ่อยู่ที่บางนา
อ่าโอเคค่ะ
แล้วก็ที่หนังนะคะ ในทั่วประเทศเราจะเปิดศูนย์ทั้งสิบที่นะคะ
ค่ะ
สิบที่
โอเค
ซึ่งรายทุกๆที่นะคะ เราก็จะมีคนช่าง เอ่อที่เฝ้าดูเฝ้าดูที่นั่นใช่
มีช่าง อ๋อ มีช่างผู้เชี่ยวชาญนะคะ อยู่ประจำที่นั่นนะคะ ทุกศูนย์เลยทั่วประเทศไทยนี่เองค่ะ
อยู่ประจำที่นั่น ใช่ครับใช่ครับโอเคตอนนี้ได้นำเสร็จแล้วนะอากาศร้อนมาก
มาก
อากาศร้อนขนาดนี้ก็เหมือนความกระเดือดร้อนอยู่ในใจครับโอเค
ค่ะใจฟูไหมคะ
ใจฟูมากครับ
ใจฟูมากเลยค่ะ
ใจฟูโอ เคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้ว เอ่อขอแนะนำตัวเองอีกทีนะผมชื่อชานนท์มาจากประเทศจีนครับเรามีความสามารถที่ใช้ภาษาไทยที่ไม่เหมือนคนไทยได้โอเคขอบคุณครับ
โอเคค่ะ ปรบมือให้ชานนท์ค่ะทุกคน
โอเค
นี่นะคะ
สวัสดีขอบคุณครับ